สวัสดีจ้ากลับมาพ้อกับช่องครัวแม่หงอีกคือเก่ามื้อนี้แม่หงก็ได้ปลากามตัดหัวมาเนาะจ้าเนาะแม่หงก็คิดอยากกินทอดปลากากินกับตำบักหุ่งใส่มะกอกเนาะแม่หงก็จะพามาทอดกันเลยจ้าขั้นตอนแรกเราก็นำปลากาไปล้างคาวออกให้ก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ ตามด้วยเกลือประมาณครึ่งช้อนชาเนาะจ้า ตามด้วยรสดีนิดหน่อย แล้วก็คนคลุกเคล้าให้เครื่องปรุงเข้ากับเนื้อปลาดีเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเราก็นำกระทะตั้งไฟ เทน้ำมันใส่ รอให้น้ำมันร้อนเนาะจ้า พอน้ำมันร้อนเราก็นำปลาลงไปทอดเลยเนาะจ้า แม่หงก็จะทอดด้วยไฟอ่อนๆเนาะจ้า เราจะทอดไปให้ปลามันกรอบเหลืองสุกไปด้านหนึ่งเลยเนาะ แล้วเราค่อยมากลับ ถ้าเรากลับบ่อยๆ มันจะเฮ็ดให้ปลาของเรามันเละเนาะจ้า พอปลาของเราเริ่มเหลืองกรอบไปด้านหนึ่งแล้ว เราก็มากลับปลาแบบนี้เลยเนาะจ้าเนาะ นี่คือเคล็ดลับการทอดปลาบ่ให้ปลาเละปลาติดกระทะเนาะจ้า เวลาเราใส่ปลาลงไปเราก็รอให้น้ำมันร้อนจัดๆก่อน แล้วเราค่อยนำปลาลงไปทอด เราก็จะได้ปลาเหลืองกรอบแบบนี้เนาะจ้า บ่ติดกระทะเลยจ้า เฮ็ดง่ายๆเลยจ้า ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้าเด้อ จะกินกับตำบักถั่วตำบักหุ่งใส่มะกอกหน้านี้หน้าเกี่ยวข้าวเนาะจ้า แซ่บอีหลีจ้า อาหารอีสานบ้านเราปลาน้อยปลาขอนเนาะจ้า นำมาทอดแบบแม่หงนี่ กินได้เทิงกระดูกเลยเนาะจ้า และสุดท้ายและท้ายสุดเนาะจ้าแม่หงก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อน ไว้เจอกันคลิปต่อๆไปเด้อจ้า และหากไผเข้ามารับชมแล้วที่ยังบ่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปไว้ในเด้อจ้า